ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดย์วันนี้ ผมจะพาคุณไปชมเบื้องหลังของสิ่ง ที่น่าประทับใจอย่างเงียบๆ นั่นคือ Mitsubishi L สองศูนย์ศูนย์ Diesel ปี สองพันยี่สิบหก สิ่งที่คุณกำลังเห็นอาจดูเหมือนรถปิกอัพธรรมดาธรรมดาแต่ระหว่างบรรทัดนั้นมีเรื่องราววิวัฒนาการอันแยบยลวิศวกรรมอันชาญฉลาดและความลับเล็กๆ น้อยๆ ที่รอการเปิดเผยออกมามาดูกันเลยดีกว่าแล้วจะเริ่มต้นตรงไหนดี แอล สองศูนย์ศูนย์ ยังคงเป็นรถคู่ใจที่ทนทานแข็งแกร่งและไว้ใจได้เสมอแต่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mitsubishi ไม่ได้แค่ปรับโฉมใหม่เท่านั้นแต่ยังปรับแนวคิดใหม่ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกได้รับ การปรับปรุงให้เฉียบคมขึ้นเส้นสายที่แข็งแรงขึ้นท่าทางที่มุ่งมั่นและบุคลิกที่บ่งบอกถึงการใช้งานจริงที่มากกว่าแค่ความหรูหราไม่มีอะไรฉูดฉาดเกินไปแต่มันคือภาพลักษณ์ที่แสดงถึงความมั่นใจไม่ใช่การพยายามเรียกร้องความสนใจแต่คือการสั่งการอย่างเงียบๆใต้ฝากระโปรงคือสิ่งที่น่าสนใจ แอล สองศูนย์ศูนย์ ดีเซล ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ซึ่งในบางตลาดให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรตามข้อมูลจำเพาะที่มียิ่งไปกว่านั้นยังมีรุ่นที่ระบุว่ามีกำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าไม่เล็กเกินไปสำหรับรถกระบะขนาดกลางแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและแม้ว่าข้อมูลจำเพาะที่ผมระบุไว้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาครุ่นส่งออกเทียบกับรุ่นในประเทศแต่ข้อเท็จจริงก็คือเครื่องยนต์ได้พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดระบบส่งกำลังก็ได้รับความสนใจเช่นกันสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก บางตลาดมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแม้ว่ารายการก่อนหน้านี้จะแสดงเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดในบางภูมิภาคแต่สิ่งที่ผมตื่นเต้นคือการที่ Mitsubishi ได้ผสานรวมเกียร์อัตโนมัติเข้ากับคลาสนี้อย่างเงียบๆซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญมาก ก็เมื่อนึกถึงการใช้งานในชีวิตประจำวันการจราจรในเมืองการผจญภัยแบบออฟโรดและการลากจูงระยะไกลทุกอย่างจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นภายในห้องโดยสาร แอล สองศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ออกแบบล้อใหม่แต่ยกระดับประสบการณ์ภายในห้องโดยสารอย่างแน่นอนวัสดุให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นมีการผสานเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดขึ้นมอบความสะดวกสบายที่ดีขึ้นสำหรับทั้งผู้ขับขี่ และผู้โดยสารยกตัวอย่างเช่นคุณจะพบกับระบบสารบันเทิงที่ได้รับการปรับปรุงใหม่อาจมีฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงขึ้นขึ้นอยู่กับตลาดและให้ความรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่รถกระบะใช้งานทั่วไปแต่เป็นรถกระบะที่คุณอยากขับทั้งในวันธรรมดาและวันหยุดสุดสัปดาห์นี่คือส่วนลับผมเชื่อว่า Mitsubishi ตั้งใจวางตำแหน่ง แอล สองศูนย์ศูนย์ ดีเซล ปี สองพันยี่สิบหก ไว้ไม่ใช่เพื่อไล่ล่ารถกระบะพรีเมียมสุดหรูแต่เพื่อให้ทนทานกว่าแทนที่จะประกาศเสียงดังเกี่ยวกับรถกระบะหรูกลยุทธ์ดูเหมือนจะเป็นการมอบรถกระบะที่น่าเชื่อถือสมรรถนะสูงและหรูหราที่ไม่ลดทอนประสิทธิภาพแต่ก็ไม่เรียกร้องความสนใจเช่นกันมันคือเครื่องจักรประเภทที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทำงานได้แม้ในยามที่คนอื่นหมดความนิยมเพื่ออยู่รอดในระยะยาวเมื่อเสียงฮือ ฮาจางหายไปยกตัวอย่างเช่นความสามารถในการลากจูงในบางพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ดังนั้นหากคุณกำลังบรรทุกอุปกรณ์เรือรถพ่วงหรืออะไรก็ตามก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจากนั้นลองพิจารณาเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมัน ตัวเลขที่อ้างอิงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ด ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร เมื่อรวมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่แข็งแกร่งคุณก็จะได้รถบรรทุกที่ทำงานหนัก โดยไม่เปลืองเงินในกระเป๋าทั้งบนถนนและนอกถนน แอล สองศูนย์ศูนย์ ดีเซลมีความหลากหลายคุณภาพการขับขี่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น